จิตวิทยาวางกับดักมือที่3ให้เขารู้สึกอยากที่จะถอยทัพกลับแบบไม่รู้ตัวค่ะการที่วันนี้เราแก้ไขปัญหามือที่3ไม่ได้มันไม่ได้แปลว่ามันแก้ไม่ได้หรือมันยากแต่มันเกิดจากการที่เราไม่รู้ว่าวิธีการที่แท้จริงของมันคืออะไร สิ่งที่คุณต้องรู้นะคะการจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้มันจะต้องเกิดจากการที่เรามีสติมีสภาวะจิตที่เหนือกว่าปัญหาและสิ่งนี้แหละค่ะเราถึงจะดึงจิตวิทยาอาวุธลับที่ทำให้ตัวเราสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้แบบที่เราไม่เหนื่อยเพราะการที่วันนี้ค่ะคุณมองเหมือนว่ามือที่3ได้หัวใจได้คนรักของเราไปแล้วคนรักของเราเขาก็ไม่มีทางที่จะกลับมาหาเราแล้วมันเกิดจากการที่วันนี้เราไม่เห็นหนทางแก้และเราเองก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุแบบจริงๆจังๆค่ะแต่เราไปเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทำให้ตัวเรากลายเป็นอาวุธให้กับมือที่3ไปเล่นงานกับผู้ชายของเราแบบไม่รู้ตัวสิ่งหนึ่งอะค่ะที่คุณจะต้องรู้คนที่มีสติเท่านั้นคนที่มีกลยุทธ์เท่านั้นค่ะถึงจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้แน่นอนค่ะถ้าวันนี้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ด้านลบของคุณได้คุณจะสามารถดึงอาวุธลับนั่นก็คือจิตวิทยาค่ะเป็นคนที่แก้ไขปัญหานี้ได้แบบฉับพลันจากการที่เราวางโพสิชันตัวเราเปรียบเสมือนนะเป็นนางร้ายเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นแล้วก็เป็นคนที่ยั่วยุทะเลาะกับสามีของเราอยู่ตลอดเวลามันทำให้ตัวเราในวันนี้อะค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเผลอตกหลุมพรางตัวเราเองโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันแน่นอนค่ะคุณอาจจะบอกว่าก็ครูคะหนูเครียดค่ะอยู่ในสภาวะแบบนี้ใครจะควบคุมอารมณ์ได้คะแต่คุณจำเป็นที่คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเพื่อที่คุณจะได้เปิดทางสร้างสติตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วใช้จิตวิทยามาเป็นอาวุธและเอาอารมณ์ด้านลบของตัวเราที่เป็นนกาทีฟเนี่ยค่ะเก็บไว้จะทำให้ตัวเราสามารถที่จะดึงใจผู้ชายและแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้อยู่หมัดข้อที่1นะคะนั่นก็คือการเปลี่ยนบทบาทค่ะปกติเราเนี่ยจะเป็นคนที่งี่เง่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่ไปชวนทะเลาะกับเขาอยู่ตลอดและดูเป็นรองมาตลอดแต่วันนี้ค่ะเราจะมาเปลี่ยนบทบาทให้มือที่3เนี่ยกลายเป็นรองแทนเราโดยการวางยาให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ด้อยคุณค่าตัวเขาเองเป็นคนที่ไปหาเรื่องทะเลาะและไปงี่เง่ากับผู้ชายของเราสิ่งนี้นะคะนั่นจะเกิดจากการที่เราไปใช้จิตวิทยาให้มือที่3นะคะเป็นคนที่มาตกหลุมพรางตัวเราเช่นการมาสอดส่องชีวิตของตัวเราที่ดูเหนือกว่าและสวนทางกับที่ผู้ชายเคยไปสื่อสารกับมือที่3เอาไว้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ชายแทบจะทุกคนเวลามีมือที่3และอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้หย่าหรือเลิกกับเราเขาจะไปพูดกับมือที่3ทำนองว่าเขากำลังจะเลิกกับเราเขาไม่ได้อะไรกับเราแล้วและเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อันดีอะไรกับเราตรงนี้แหละที่มันทำให้มือที่3มาเกิดความรู้สึกไปไม่เป็นและคาดการไม่ได้อย่างที่2นะคะนั่นก็คือการทำให้ผู้ชายของเราเนี่ยเป็นฝ่ายวิ่งตามเราแทนปกติเมียหลวงหรือผู้หญิงคนแรกเนี่ยแหละค่ะที่มีปัญหา เจอเรื่องมือที่3เราจะเป็นฝ่ายทักหาเขาก่อนเราจะเป็นฝ่ายคาดคั้นเป็นฝ่ายไล่ตามไปที่ทำงานโทรหาไม่หยุดเลยเพราะจากการที่วันนี้ผู้ชายของเราเนี่ยเขาไม่สนใจเราแล้วเลยทำให้ตัวเราเล่นเกมผิดวิธีแต่วิธีการนั่นก็คือคุณจะต้องทำให้ผู้ชายของเราเนี่ยเป็นฝ่ายวิ่งตามเราเท่านั้นสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้เขาไปมีปัญหากันเองโดยที่เรามือไม่เปื้อนการจะแก้ไขปัญหามือที่3ต้องแก้ด้วยสติต้องแก้ด้วยปัญญาต้องแก้ด้วยจิตวิทยาซึ่งการที่คุณจะใช้เทคนิคตรงนี้ได้คุณจำเป็นที่จะต้องควบคุมอารมณ์ด้านลบของคุณให้อยู่หมัดเสียก่อนเพราะก่อนที่จะเกิดปัญหาการนอกกายนอกใจที่ผ่านมาคุณก็ปล่อยอารมณ์ของตัวคุณให้พลุ่งพล่านเป็นนางร้ายมาตลอดและส่วนหนึ่งที่ปัญหามันบานปลายไปจนถึงวันนี้ ครึ่งหนึ่ง 50% อย่างน้อยมาจากตัวเราเป็นแรงผลักส่งให้ผู้ชายอยากนอกกายอยากนอกใจฉะนั้นวันนี้ถ้าจะอยากให้ผู้ชายของเรากลับมามีเราคนเดียวและรู้สึกคิดผิดที่เลิกกับเราแล้วไปมีมือที่3คุณจำเป็นที่จะต้องทำให้ผู้ชายของคุณรู้สึกว่าเขาคิดผิดที่เขาไปเลือกมือที่3หรือวันนี้การที่เขาไปสานสัมพันธ์มีปัญหานอกกายกับเรานั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างมากและสิ่งที่จะทำให้แก้ไขปัญหานี้ได้ที่ต้นเหตุนั่นจะต้องเกิดจากการที่เรามีจิตวิทยาที่สูงกว่ามือที่3และสูงกว่าสามีของเราและไปกระตุ้นสมองของเขาสิ่งนี้คุณสามารถทำได้ค่ะถ้าคุณเลือกตัดสินใจแล้วที่จะดึงผู้ชายของคุณกลับมาและแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุรวมทั้งสามารถที่จะทำให้ตัวเรากลายเป็นผู้หญิงที่เขาเสียดายและไม่มีวันที่จะไปนอกใจอีกได้ครูอ้อสอนลงลึกค่ะในการใช้จิตวิทยาด้านบวกที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตคู่แบบเจาะลึกแบบลงลึกสำหรับคนที่เอาจริงเท่านั้นในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่าซึ่งในคลาสนี้สามารถแก้ไขปัญหาคู่ที่มีปัญหาแทบจะบานปลายไปจนถึงขั้นกำลังจะหย่าร้างดึงกลับมาได้มากกว่า200คู่และสิ่งนี้ค่ะจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุด้วยสติด้วยปัญญาเท่านั้นคุณสามารถแก้ไขได้อยู่ที่คุณเปิดใจและตัดสินใจที่จะเอาแน่เอาจริงครูอ้อเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ